สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงณัฐธิดาชนาเวชชื่อเล่นชื่อว่าน้องมินนี่ค่ะ
มินนี่เคยไปเที่ยวทะเลที่ไหนบ้างลูก
ที่ชายหาดค่ะ
ที่ชชายหาดชายหาดแถวไหนชายหาดแถวไหน
อยู่ไกลมากเลย
ไกลมากเลยเหรอ แล้วแล้วเวลาปกติอย่างเราไปเที่ยวชายหาดเนี่ย มินนี่สังเกตเห็นอะไรอยู่ที่ชายหาดบ้าง
ขยะ
ขยะทำไมอ่ะทำไมขยะมันเยอะเหรอลูก
มันอยู่ในน้ำหนูก็เลยว่ายน้ำไปเก็บออก
แล้วแล้วทำไมถึงเห็นขยะเยอะเหรอหรือว่ายังไง
เขาเขามีแต่คนเอาขยะมาทิ้ง
มีแต่คนเอาขยะมาทิ้ง แล้วหนูจะหนูมีวิธีการยังไงที่จะทำให้ขยะเหล่านั้นมันค่อยๆลดลงไป เราจะทำยังไง เราจะเริ่มที่ตัวเองได้ยังไงบ้าง
เขาทิ้งแค่นิดเดียวหนูก็เลยว่ายน้ำไปเก็บ
แล้วถ้าสมมุติว่าเป็นเป็นตัวหนูหนูจะทิ้งขยะลงในน้ำทะเลไหม
ไม่
ทำไมล่ะคะ
เก็บไว้ทิ้งบ้าน
เก็บไว้ทิ้งที่บ้าน แล้วถ้าสมมุติว่า ในทะเลของเราใสสะอาดปราศจากขยะ ทะเลของเราจะเป็นยังไงลูก
สวยค่ะ
แล้วขยะมันส่งผลเสียอย่างไรกับน้ำทะเลบ้าง
มันมันเอามารวมกันแล้วมันน้ำดำ
มันส่งผลเสียต่อสัตว์น้ำทะเลยังไง
สัตว์น้ำทะเลมันจะกินค่ะ
เออ มันจะกินอะไร
กินแบบมันคาบกินแล้ว แล้วมันก็จะติดคอ
เออ แล้วมันจะทำให้สัตว์น้ำเป็นไงลูก
ตายค่ะ
ตายใช่ไหม เออ เพราะฉะนั้นเราเราควรที่จะเอาขยะทิ้งลงในน้ำทะเลไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่ไหม โอเคค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจินจุธารีศรีสุขนะคะ ชื่อเล่นน้องนานาค่ะ
อ่านานา นานาคุณครูจะถามหนูว่า หนูเคยไปเที่ยวทะเลที่ไหนบ้างลูก
เคยไปที่บางแสนแล้วก
อืม
็ที่หาดนางรำ
หาดนางรำเป็นไงทะน้ำทะเลสวยไหมคะ
สวยค่ะ
เคยเห็นน้ำทะเลที่มีขยะลอยอยู่ในทะเลไหม
ค่ะ
ที่เออเคยแล้วหนูรู้สึกยังไงเวลาที่เวลาที่หนูเห็นขยะมันลอยอยู่ในน้ำทะเลคะ
รู้สึกไม่ชอบค่ะ
ไม่ชอบทำไมล่ะคะ
มันจะทำให้สิ่งแวดล้อมตายค่ะ ขยะ
พอสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมตาย เช่นอะไรบ้างอะไรที่จะตายบ้าง
ปลา
ปลา แล้วก็อะไรอีกคะ
แล้วก็ ปู
โอ้สัตว์น้ำต่างๆที่อยู่ในทะเลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยแล้วทีนี้เราจะทำยังไงดีนะ เราจะมีวิธีการแก้ไขยังไงดีคะ
เก็บขยะค่ะ แล้วก็ไม่ทิ้งขยะลงในทะเล
เออ ใช่ไหมไม่ทิ้งขยะลงในทะเล
ค่ะ
แล้วก็มีอย่างอื่นอีกไหมคะ
นี่ค่ะ ช่วยกันรักษาความสะอาดแล้วก็ไม่ทิ้ง
ถ้า
เอ้ย แล้วก็ช่วยกันดูแลทะเลค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าหนูเห็น นักท่องเที่ยวกำลังทิ้งขยะลงน้ำทะเลหนูจะบอกนักท่องเที่ยวว่ายังไงดีนะ
ห้ามทิ้งนะคะ เดี๋ยวสิ่งแวดล้อมไม่อยู่
เออเดี๋ยวสิ่งแวดล้อมจะไม่อยู่กับเรานานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้อ่าเราจะมีวิธีการช่วยกันรักษาความสะอาดท้องทะเลของเราได้อย่างไรบ้าง
ห้ามทิ้งขยะลงในทะเลนะคะ ช่วยกันรักษาความสะอาดห้ามทิ้งขยะลงในทะเล
เออโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
เนี่ย